สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเที่ยงอมรินทร์นะคะ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับคุณต้นปฏิภาณดิฉันกวางอาริรัตน์พร้อมล่ามภาษามือวันนี้คุณกันชุยาค่ะ
พาคุณผู้ชมไปที่พิษณุโลกก่อนเลยนะครับเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นน่ากลัวมากๆเมื่อผู้ชายคนหนึ่งเป็นอดีตทหารอายุหกสิบแล้วนะครับเคยคบกับแฟนสาวรุ่นลูก
อืม
เลิกกันไปแล้วห้าปีแล้วฝ่ายหญิงเนี่ยไปคบกับผู้ชายคนใหม่อายุประมาณสักสี่สิบคนที่เป็นอดีตทหารอายุหกสิบพยายามตามง้อขอคืนดีฝ่ายหญิงมาโดยตลอดนะครับแต่ฝ่ายหญิงเขามีคนใหม่ไปแล้วไงแล้วมาตั้งห้าปีแล้ว
โอ้
เขาก็เลยไม่อยากกลับไปคบหาด้วยสุดท้ายอดีตทหารเนี่ยตามไปกะจะไปยิงอดีตแฟนของตัวเองที่เป็นผู้หญิงนั่นแหละครับแต่ว่าไม่เจอไปเจอแฟนใหม่ของอดีตแฟนสาวยิงเขาตายคาร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์เลยนะครับคนก่อเหตุกำลังหลบหนีอยู่
เดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดกันนะคะส่วนที่ทำเนียบรัฐบาลช่วงเช้าบรรยากาศต่างจากที่พิษณุโลกเมื่อกี้เลย
ครับ
ค่อนข้างชื่นมื่นนะคะคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ตบเท้าเข้าทำเนียบรัฐบาลกันก่อนเดินทางเข้าทำเนียบด้วยท่าทีที่ยิ้มแย้มกันนะคะแต่ละคนเข้าไปถ่ายบัตรประจำตัวแล้วก็เดี๋ยวจะเตรียมเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณคุณแพทองธารชินวัตร
อืม
ผู้สื่อข่าวสังเกตเห็นว่าวันนี้ก็มีท่าทียิ้มแย้มนะคะแม้ว่าจะไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไร
ครับ
ยังสามารถเข้าเฝ้าได้ถวายสัตย์ในฐานะว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมแต่นักข่าวสังเกตเห็นว่าเปลี่ยนรถ
อ๋อ
ปกติจะเป็นรถประจำตำแหน่งนายก
อีกคันหนึ่ง
แต่ว่าถูกศาลส่งถูกศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปแล้ววันนี้เลยมาด้วยรถยนต์ส่วนตัวเดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดการเมืองทั้งหมดกันได้นะคะเพราะว่าฝ่ายค้านก็ขยับแล้วเช่นเดียวกันดูที่จังหวัดชลบุรีก่อนชาวบ้านแจ้งเหตุไปยังเจ้าหน้าที่ค่ะมีชายคนหนึ่งเกิดอาการคลุ้มคลั่งหลอนหนักมากจะเข้าไปคุยก็พูดจาไม่รู้เรื่องหนักมากถึงขั้นปีนขึ้นไปบนหลังคาเกรงว่าจะเกิดอันตรายให้เจ้าหน้าที่มาช่วยหน่อย
ครับ ตำรวจก็คุมตัวไปปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนะครับหลังจากที่กู้ภัยเนี่ยห้ามเลือดให้แล้วก็ส่งโรงพยาบาลต้องคุมตัวต่อไปที่สถานีตำรวจคือทำข้าวของเสียหายเดี๋ยวก็ต้องมาชดใช้กันด้วย
อืม ค่ะ ส่วนเหตุการณ์นี้ที่นครศรีธรรมราชดีนะคะไม่มีคนไปเจอแจ้งเหตุไปยังเจ้าหน้าที่ก่อนไม่อย่างนั้นเกิดอุบัติเหตุรถชนได้อยู่ๆเดินอยู่กลางถนนค่ะรถบีบแตรเตือนแล้วก็ยังไม่ฟัง ที่ไว้ก่อนเกรงว่าจะเกิดอุบัติเหตุ
แล้วนี่กลางแยกใหญ่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
รถก็ใช้ความเร็วเหมือนกันพอเวลามีไฟเขียวแล้วอันนี้แถวแถวแยกเหมือนกันนะครับที่กระทุ่มแบนเจ้าหน้าที่เขาก็ตั้งด่านกันตามปกติเพื่อที่จะป้องปรามเหตุการณ์อาชญากรรมที่จะเกิดขึ้นแต่มีมอเตอร์ไซคันหนึ่งมีท่าทีพิรุธตำรวจเนี่ยขอค้นลักษณะจะขัดขืนคือไม่รู้มีปัญหาอะไรหรือเปล่าแต่สุดท้ายไปเจอบางอย่างอยู่ในกระเป๋าครับ
อืม ค่ะ ในอันตรายยังคิดเลยว่าจังหวะนั้นจะเอาปืนสู้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจไหมนะส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะอยากจะไปสู่ขอแฟนสาวแต่ว่าเก็บเงินไม่ได้สักทีไม่รู้คิดยังไงตัดสินใจผันตัวไปเป็นพ่อค้ายาเสพติดสุดท้ายพอเจอตำรวจบุกจับวิ่งหนีและจะโยนของกลางลงน้ำนะคะกะว่าให้ยาเสพติดมันละลายหายไปกับน้ำแต่ไม่รอดตำรวจที่ล่อซื้อตามไปจับได้ค่ะ
เนี้ยไม่ได้แต่งแล้วครับ ก็แฟนตัวเองก็จะเป็นแม่ม่ายหรือเปล่านี่
เออ ใช่อาจจะเป็นไม้ขันหมากเพราะว่าตัวเขาโดนดำเนินคดีค่ะ
แล้วเขาจะรอหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
อันนี้ก็ไม่รู้สิ
เออเขาจะไปหาพ่อค้าไก่ทอดคนใหม่ก็ได้
เนาะ
ส่วนเหตุการณ์ที่มหาสารคามนะครับ ที่นาดูนมีผู้ชายสองคนเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเพิ่งสั่งยาบ้าจากประเทศเพื่อนบ้านมาประมาณสักหมื่นเม็ดฝ่ายปกครองกับตำรวจชุดสืบเนี่ยรู้นะครับ ก็เลยบุกเข้าไปที่บ้านเลยพอเข้าไปที่บ้านตอนแรกยังไม่เจอยาเนี่ยสุดท้ายเอายาไปซุกอยู่ในตู้เสื้อผ้า ปู่กับย่าพอเห็นนี่ร้องกอดกันเลยนะ
ร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บคุมตัวส่งฟ้องศาลดำเนินคดีทางกฎหมายทันที แม่ยายของผู้ก่อเหตุไม่ได้พูดเรื่องการตามไปประกันตัวแต่อย่างใดนะคะเพราะก็อีกมุมหนึ่งเข้าใจว่าก็ทำคนบ้านนี้ทั้งเจ็บทั้งตายอ่ะ
ครับ โอ้โห แล้วคนกลางอย่างคนเป็นลูกสาวคนตาย แล้วก็จะเป็นภรรยาคนก่อเหตุด้วยเนี่ยต้อง
เออ
เราต้องรู้สึกยังไงอ่ะ
ทำใจยากนะคะเหตุการณ์นี้
เหตุการณ์ที่สุพรรณบุรีคุณผู้ชมมีรถคันหนึ่งเป็นรถยนต์ขายผลไม้เป็นรถกระบะครับ ไฟอยู่ดีๆมันไหม้ แล้วมันไม่ได้ไหม้บริเวณห้องเครื่องนะ มันไหม้ด้านในห้องโดยสาร ยังไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรเลย
ขึ้นนะคะช่วงนี้ส่วนเหตุการณ์นี้เป็นคนในครอบครัวเดียวกันค่ะโมโหโมโหที่พ่อตามาห้ามเพราะว่าตัวเองกำลังทะเลาะกับเมียอยู่แล้วทำไมพ่อตาถึงเข้ามาขัดเข้ามาห้ามสุดท้ายกลับเข้าไปในครัวไปคว้ามีดแทงพ่อตาพอเมียเห็นเหตุการณ์เมียจะเข้าไปห้ามด้วยเมียก็บาดเจ็บไปด้วยสุดท้ายถูกตำรวจจับนะคะหนีไปไหนไม่ได้นั่งรอมอบตัวอยู่ในที่เกิดเหตุคนเจ็บจากเหตุการณ์
ยึดถูกต้องมันไม่น่าจะร่วง
อืมแต่เนี้ยมันเหมือนไม่ได้ผูกอะไรมาเลยหรือเปล่าหรืออาจจะผูกแล้วมันไม่แน่นเพราะว่ามันหลุดออกมามันไม่หลุดออกมาอันเดียวนะคะมันหลุดออกมาทั้งยวงอย่างนั้นเลยส่วนเหตุการณ์นี้อีกหนึ่งกิโลเดียวค่ะกำลังจะถึงบ้านที่กลับเข้าที่พักแล้วแต่ว่ารถคันนี้ขับมาแล้วเสียหลักสะบัดชนเข้ากับเสาไฟฟ้าอย่างแรงค่ะ
อืม เป็นสิบแท่ง พอดี เบื้องต้นเขาบอกตรงนี้ก็ใช้ความเร็วกันสูงเหมือนกัน พอมันเจอโค้งเนี่ยมันก็จะเสียหลักง่าย
ค่ะ น่าจะมาเร็วจริงๆเพราะว่าจังหวะชนแล้วรถกระเด้งเลย
ใช่
ขนาดเป็นรถที่มีน้ำหนักนะคะส่วนที่จังหวัดกระบี่ชาวบ้านไม่รู้จะทำยังไงดีค่ะจะไปเรียกจะไปคุยก็ไม่กล้าเพราะว่าพี่เขาเดินแก้ผ้าอยู่กลางถนนจะเข้าไปคุยก็กลัวเหมือนกันเดี๋ยวมันจะเกิดเหตุอาชญากรรมทางเพศตามมาค่ะ โอ้แล้วถ้าไปส่งถึงปลายทางได้ ไม่รู้ว่าจะเดินทางต่อไปประเทศที่สามหรือไปตรงไหนต่อแต่อัดกันมาเยอะมากนะคะ
อืม ครับ
คือแน่นเลยอ่ะ
แน่นเลย สิบห้า คน
ส่วนเหตุการณ์นี้น่าสงสารนะคะคุณผู้ชมเด็กนักเรียนน่ะยืนมองเปลวไฟที่กำลังไหม้อาคารเรียนของตัวเองถึงขั้นตัดพ้อเลยว่า เอาแล้วพรุ่งนี้หนูจะเรียนที่ไหนแม้ว่าช่วงนี้ฝนตกแต่ว่าไฟไหม้อาคารที่เป็นอาคารไม้กว่าจะใช้เวลาดับไฟได้สองชั่วโมงค่ะ ส่วนคนที่หนีไปได้ไม่รู้ว่าเล็ดลอดไปผ่านพรมแดนธรรมชาติไปออกตรงไหนแล้วนะคะเพราะว่าพื้นที่มันเป็นพื้นที่ป่ารกด้วยไปดูบรรยากาศที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะวันนี้เป็นวันที่คณะรัฐมนตรีชุดใหม่จะเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณในการเข้ารับตำแหน่งนะคะเพื่อความสมบูรณ์ของสถานะของรัฐบาล
ครับ
มีคณะรัฐมนตรีหน้าใหม่เข้าทำเนียบกันมาตั้งแต่เช้าเลยค่ะคุณผู้ชม
สี่อ๋อ
ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม พักกันก่อนสักครู่เดียวนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามมีเหตุการณ์อุกอาจเกิดขึ้นที่จังหวัดน่านยิงกันกลางถนนเลยเบื้องต้นพบว่าปมมันมาจากเรื่องยาเสพติดแต่ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบก็ยังไม่แน่ชัดนะคะว่ามันมาจากเรื่องยาเสพติดอย่างเดียวหรือเปล่าแต่อุกอาจมากติดตามทั้งหมดช่วงหน้าค่ะ
ลัคกี้นากา มิติใหม่ของอาร์ตทอยที่เป็นมากกว่าของสะสม พร้อมนำเอกลักษณ์ไทยสู่สากลด้วยการออกแบบที่ผสานความมงคลและศิลปะได้อย่างลงตัว เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ในช่องทางออนไลน์ ร้านอาตงช็อปและร้านหนังสือนายอินทุกสาขา
เสียวฟันแบบนี้ยาสีฟันธรรมดาอาจไม่พอ
ต้องนี่เลย Sensodyne Multi Care ด้วย สาม พลังช่วยปกป้องฟัน ช่วยลดการเสียวฟัน ลมหายใจหอมสดชื่น ครบคุ้มด้วย สาม พลัง ใช้ได้ทุกวัน
ยาดมตราไผ่คู่ งานยุ่งหัวฟูไผ่คู่ดีกว่า อากาศร้อนฉ่าถามหาไผ่คู่ ทำใจร่มๆและดมไผ่คู่ คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมยาดมตราไผ่คู่
ลัคกี้นากา นาคาจตุมงคล
ใครไม่เปลี่ยนเราเปลี่ยน ติดตามความฟินความอร่อยในรายการชีพจรลงพุง
อุ๊ยอร่อยเคาะโต๊ะ
เปลี่ยนเวลากับ สี่สิบห้า นาทีเต็มแห่งความอร่อย
รันทุกวงการกินให้ฟินทั่วประเทศ
ทุกวันอาทิตย์เวลา เก้าโมงตรงถึง เก้าโมงสี่สิบห้า นาทีย้ำทุกวันอาทิตย์เวลา เก้าโมงตรงถึง เก้าโมงสี่สิบห้า นาทีเริ่มกรกฎาคมนี้
ฟรียกโต๊ะ
อมรินทร์ทีวี
เคยลองทุกอย่างที่ว่าดี แต่ผมก็ยังขาดหลุดร่วงเยอะอยู่ จนได้ใช้แชมพูไบโอเวทก็เห็นผลค่ะ
เพราะไบโอเวทสกัดจากสมุนไพรถึง เจ็ด ชนิด
ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงทำให้ผมดูแข็งแรง นุ่ม สวย
แชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง
เนสกาแฟ Blended Brew เอสเปรสโซ่ roast เข้ม อร่อย เข้มลองอีกทีพี่
อร่อย
งั้นอร่อยเข้ม
เข้มเอา อร่อย
ยังไงพี่
ทั้งเข้มทั้งอร่อยซองเดียวจบ
จบป่ะ
สนับสนุนโดยน้ำมันเครื่องเอเนออสน้ำมันเครื่องจากญี่ปุ่น คอบาเดนยาสีฟันสมุนไพรตัวจบที่ผู้ใช้บอกต่อคอบาเดนเขาบอกดี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะน้องกวางน้องต้นค่ะพี่ปุ้ยมาพร้อมกับข่าวของหนุ่มเมืองน่านคนหนึ่งที่แค้นสุมอกจริงๆเขาบอกว่าเขาโดนตีท้ายครัว
สวัสดีค่ะ
นอกจากนั้นยังมาหยามค่ะเอาปืนเนี่ยยิงตอนกลางคืนโชคดีนะเอาชีวิตรอดกลับมาได้พอเจอตัวมันถามว่าเอายังไงตกลงจะเอายังไงผมเหลืออดจริงๆเลยยิงมันเสียชีวิตค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เมืองน่านนะคะโดยจุดที่
อืม
ฉะนั้นอภิวัฒน์น่าจะหลอนล่ะค่ะแล้วก็ก่อเหตุขึ้นค่ะ
ครับโอ้โหเป็นเรื่องของยาเสพติด
อืม
โอ้หลอนหนักเลยนะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับพามาดูเรื่องนี้ที่นนทบุรีเหตุการณ์ที่นนทบุรีเนี่ยมีเด็กผู้ชายสองคนออกไปข้างนอกแล้วปรากฏว่าไปเจอคู่อริเก่าจำหน้าได้ว่าเนี่ยน่าจะเป็นคู่อริเราที่เคยมีเรื่องกันมาก่อน
แล้วเรื่องแบบนี้จำแม่นด้วยนะ
แล้วดันไปถามเขาอะไปถามเขาเขาก็บอกไม่ใช่หลังจากนั้นไอ้ฝั่งที่ถามนั่นแหละครับไล่ยิงจนมาถึงหน้าตลาดปรากฏไปชนกับรถกระบะอีกฝั่งหนึ่งเอาปืนยิงนะครับมันโชคยังดีนะที่ปืนยิงไม่ออก
ค่ะ
นี่ครับภูกับไผ่วิ่งพามีอาวุธปืนด้วยมีอาวุธปืนพกมาในตลาดไล่ยิงคนไปทั่วแบบนี้ก็น่ากลัวเหมือนกัน
อืม ใช่ เพราะอย่าลืมนะคะ เห็นไหมในภาพยังมีรถคันอื่นขับไปขับมาอยู่เลย รถคนอื่นๆก็จอดอยู่ ส่วนนี้ก็เรื่องรถเหมือนกันค่ะ คุณผู้ชมบนท้องถนน ปาดกันนิดเดียว ตามไปปาดเอาคืนแล้วทำร้ายร่างกายกันบนถนนเลย ต่อหน้าเด็กด้วย จำเป็นจะต้องรื้ออาคารตรงนั้นออก เพราะจะต้องใช้พื้นที่ตรงนี้ในการก่อสร้างโบสถ์แล้วก็ทำกำแพง ซึ่งมีการทำประชาคมจากชาวบ้านเรียบร้อยแล้ว เสียงส่วนใหญ่ก็เห็นด้วย
คือทั้งสองฝั่งก็มีเจตนาดีแหละที่จะเอาพื้นที่ตรงนี้ไปใช้ประโยชน์ต่อต่อสาธารณะต่อนะครับส่วนเหตุการณ์ที่ขอนแก่นครับจอดมอเตอร์ไซค์กำลังจะรอเลี้ยวอยู่ดีๆเนี่ยเหล็กมันร่วงใส่ตัวเหตุการณ์นี้เนี่ยคนที่ถูกเหล็กร่วงบาดเจ็บสาหัสเลยนะครับ
ค่อยถามอีกทีนึงว่ามันเป็นยังไง เรื่องมันตรงกับที่ใครพูดกันแน่
อืมแล้วฝั่งสามีคือแหลมเนี่ยก็คืองงอยู่เลยตัวเองไม่ได้ไปเห็นเองแต่เพื่อนมามาแค้นแทนด้วย
เออ ค่ะ อืม
คุณผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์นี้ต่อที่เพชรบูรณ์เมื่อวานนี้อาจจะมีการแชร์คลิปลงในโซเชียลแล้วกับการที่มีรถแบ็คโฮรื้อหลังคาอยู่อยู่ภายในวัดแล้วมีผู้ปฏิบัติธรรมชุดขาวๆเนี่ยไปยืนอยู่ด้านล่างแล้วลักษณะมันใกล้เกินไปจนกระทั่งมีเศษหลังคาตกลงมาใส่หลังเลยหลายคนถามไปยืนตรงนั้นทำไม
อืม
อะไรก็ให้ความเป็นธรรมแล้วก็ปฏิบัติงานอย่างตรงไปตรงมาอยู่แล้ว
ความสว่างของเรากับตำรวจอาจจะไม่เท่ากันก็ได้
ค่ะ
ครับ
<laughs> นะคะ คุณผู้ชมมาที่โครงการดีๆกันบ้างนะคะโครงการสืบสานงานพ่อต่อยอดทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยค่ะโดยเกิดขึ้นระหว่างวันที่ สองถึงสี่ กรกฎาคมนี้นะคะมีการจัดงานสืบสานงานพ่อต่อยอดทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยที่พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมงานนี้ถือเป็นมหกรรมทางพระพุทธศาสนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย โดยเมื่อวานนี้ สอง กรกฎาคมมีพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการโดยนายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นประธานในพิธีโดยในงานมีกิจกรรมมากมายให้รับชมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเทศนาธรรมสี่ภาคสี่ภาษาเทศนาปุจฉาวิสัชนาสาธิตสวดมนต์ด้วยภาษาจากกลุ่มชาติพันธุ์การแสดงศิลปะวัฒนธรรมสี่ภาคการนั่งวิปัสสนากรรมฐานรวมถึงนิทรรศการของหน่วยงานคณะสงฆ์และกิจกรรมที่น่าสนใจจากแปดโครงการสำคัญเช่นโครงการทุนเล่าเรียนหลวงโครงการกองทุนเล่าเรียนสำหรับการศึกษาบาลีโครงการฝึกอบรมพระนักเทศและพระธรรมมกธิกาจารย์โครงการฝึกอบรมพระวิปัสสนาจารย์และพระคณาจารย์ด้านกรรมฐานโครงการฝึกอบรมพระธรรมจาริกโครงการหมู่บ้านศีลห้าโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขโครงการอบรมหน่วยประชาชนประจำตำบลค่ะและพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณลานองค์พระศรีสักยะทศพลณยานประธานพุทธมณฑลสุทัศน์โดยท่านที่ไม่ได้ไปร่วมงานนะคะสามารถชมกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์ผ่านทาง สามสิบสี่ เอช ดี เอฟ หรือว่าทาง Facebook Fanpage อมรินทร์ทีวีก็ได้ค่ะโดยทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ร่วมเป็นองค์กรหลักที่สนับสนุนการถ่ายทอดสดผลงานการประชาสัมพันธ์และการสื่อสารความสำเร็จของโครงการผ่านทุกแพลตฟอร์มค่ะและเพื่อร่วมกันสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้มั่นคงและก็ยั่งยืนสืบไปนะคะ
เป็นโครงการดีๆอีกหนึ่งโครงการที่นำมาเสนอฝากคุณผู้ชมนะคะ ส่วนเรื่องปัญหาสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ก็ยังคงเป็นเรื่องร้อนที่วางตาไม่ได้นะคะ แม้ว่าการเมืองไทยช่วงนี้ในประเทศยังคงวุ่นๆกันอยู่ ปรากฏว่ามันมีคลิปภาพแชร์ออกมาและได้รับการยืนยันแล้วนะคะ ว่าเป็นเหตุการณ์จริง ทหารฝ่ายกัมพูชากับทหารฝั่งไทย